จาย อังสุธาสาวิทย์โดนคู่แข่งจากไต้หวันเบียดล้มก่อนเข้าเส้นชัย แต่ยังผงาดคว้าแชมป์คีรินในศึกจักรยานเอเชียครับ ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ การแข่งขันจักรยานประเภทลู่นานาชาติครับรายการ Track Asia Cup สองพันยี่สิบสอง แข่งกันที่เวโลโดรมสนามกีฬาแห่งที่สองโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับซึ่งรายการนี้ได้รับการลงทะเบียนอยู่ในปฏิทินของสหพันธ์จักรยานนานาชาติหรือว่า ยู ซี ไอ ในระดับคลาสที่สองด้วยนะครับวันที่ สามสิบ สิงหาคมเป็นการชิงชัยวันสุดท้ายแล้วนะครับ ไฮไลท์ของการแข่งขันอยู่ที่คีรินรุ่นประชาชนชายครับ ทีเจ จาย อังสุธาสาวิทย์นักปั่นขวัญใจชาวไทยครับลงชิงชัยในรอบชิงชนะเลิศกับนักปั่นจากนานาชาตินะครับ ซึ่งในรอบสุดท้ายครับเซียวซีซินนักปั่นจากไต้หวันปั่นนำโด่งมาก่อนนะครับในเสื้อสีฟ้าแต่จายมาเร่งความเร็วแซงได้ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนจะเข้าเส้นชัยครับจายกลับโดนทางด้านของกังซีเฟง นักปั่นไต้หวันอีกคนหนึ่งครับเอาหัวไหล่เบียดล้มจนกลิ้งนะครับ ทำให้กังซีเฟงเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกครับและมีเอสโซจากอินเดียเข้าที่สอง ขณะที่จายครับล้มไปทั้งตัวแล้วก็จักรยานครับ ก็ถลายเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สามนะครับ อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าจะเข้าที่สามครับแต่ว่าคณะกรรมการผู้ตัดสินนานาชาติได้พิจารณาจากภาพถ่ายและวิดีโอบันทึกการแข่งขันพบว่าเอสโซจากอินเดียเนี่ยทำผิดกฎนะครับด้วยการแซงด้านซ้ายลงมาปั่นใน blue band หรือว่าแถบสีฟ้าซึ่งผิดกติกานะครับขณะที่กังซีเฟงไม่รักษาช่องทางครับจึงประกาศลดอันดับนักปั่นทั้งสองคนครับโดยเอสโซจากอินเดียถูกลดมาอยู่อันดับหกนะครับส่วนกังชีเฟงถูกลดมาเป็นอันดับห้าส่งผลให้จาย อังสุธาสาวิทย์คว้าแชมป์คีรินประชาชนชายไปครองนะครับในการแข่งขัน Track Asia Cup สองพันยี่สิบสอง โดยมีโตเช็คเฮจากฮ่องกงครับได้ที่สองส่วนมูฮัมหมัดริดวานชารอมจากมาเลเซียครับได้ที่สามครับ ส่วนผลการแข่งขันรายการอื่นที่น่าสนใจก็คือสแครชรุ่นประชาชนหญิงครับปรากฏว่า ทางด้านของบีทครับ จุฑาธิป มณีพันธุ์นักปั่นสาวไทยคว้าเหรียญทองไปครองครับโดยเฉือนเอาชนะลีแซงวิงจากฮ่องกงครับที่ตามไปอันดับสองและอันดับสามก็คือทางด้านของ นาฟอเซตโคเซวาจากอุซเบกิสถานครับในสแครชประชาชนหญิง จุฑาธิป มณีพันธุ์คว้าเหรียญทองไปครองนะครับก็จบแล้วนะครับการแข่งขันจักรยานเอเชียคัพ สองพันยี่สิบสอง นะครับหลังจากนี้ถ้ามีความเคลื่อนไหวของนักกีฬาทีมชาติไทยในการแข่งขันจักรยานผมก็จะนำมาฝากเรื่อยๆนะครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ